สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาสีนครพนมดีเคนะคะ นี่คือช่องทางการติดต่อนะคะ ใครมีอะไรก็ทักทายมาได้หลังบ้านนะคะ เราทำข้าวอบสับปะรดค่ะวันนี้นะคะ วัตถุดิบก็จะมีเท่านี้ละค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยง่ายนิดเดียวค่ะ แล้วเราก็จะเสิร์ฟดูข้าวในสับปะรดนะคะ ติดตามชมค่ะ
ตั้งเตาแล้วนะคะ ตั้งเตาเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่ นี่ค่ะ กระเทียม ร้อนละ ใส่กระเทียมเลยค่ะ หอมแล้วเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็คือค่อยใส่ทีหลังนะคะ ผงกะหรี่ค่อยใส่ทีหลัง นี่ค่ะ ผัดเนื้อหมูให้สุกนะคะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสชาติเรียบร้อยตามของตัวเองนะคะ รสชาตินี้จะต้องนี่ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ สีสันนะ สีสันสวยงามเลยนะคะ สวยงามเพราะว่ามีผักต่างๆโดยผักนี่สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ได้เลยเนาะ ทีนี้เราก็จะมีตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ สับปะรดค่ะ สับปะรดลงไปเลยนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยนี่ค่ะ ข้าวสวยเราธรรมดานี้เลย เข้าไปเลยข้าวผัดก็ต้องมีข้าวสวยใช่ไหมคะ เออ ก็พูดไปเนาะ <laughs> ข้าวผัดไม่มีข้าวสวยได้ไงเนาะ พูดไป พูดไป นี่ค่ะ ผัดเข้ากัน เรียบร้อยนะคะ ผัดให้เข้ากันก่อน สุกแล้วนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ สีสันสวยเลยทีเดียวนะคะ ข้าวมันก็จะประมาณเด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะ นี่ ไม่ใช่กระทะ ไม่ใช่กระทะร้อยปีของคุณยงนะคะนี่ นี่ค่ะ กระทะร้อยบาทค่ะ กระทะร้อยบาทนะคะ ของ แต่ถ้าอยากไปดูกระทะอ่า อ่าหนึ่งร้อยปีก็ต้องไปดูที่บ้านครัวคุณชัยพันธ์นะคะ ไปดูที่ชัยพันธ์ครัวคุณยงนะคะ กระทะร้อยปี แกทำกับข้าวอร่อย แต่นี่คือ กระทะร้อยบาท <laughs> เคาะได้เหมือนกันนะคะ เคาะได้เหมือนกัน ป้อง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 นี่ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยและ อร่อยนี่ต้องเคาะนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยนี่ก็คือเคาะไม่ได้นี่ค่ะ เรียบร้อย เคาะป้อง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 นะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีมากินข้าวดูข้าวสวยงามอลังการไหมคะ เนาะข้าวสวยงามอลังการมามี ข้าวอบสับปะรดนะคะ มามากินกันดูน่ารักไหม วิธีทำเดี๋ยวก็ดงให้เนาะ ถอดอันนี้ออกก็ได้ นี่ค่ะ หืม อร่อยมากเลยอ่ะ ลูกแตง อร่อย มา สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาดูว่า ถ้าเป็นร้านอาหารนะคะ มามา มาชิมด้วยกัน ถ้าเป็นร้านอาหารก็จะเพิ่มคุณมูลค่า ของอาหารได้แทนที่จะเป็นข้าวผัดธรรมดาใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาใส่เนี่ยแทนที่เราจะทิ้งลูกลูกอันนี้นะคะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราก็เอามาเป็นมูลค่าเพิ่มได้เหมือนจานเนี้ย ห้าสิบบาท เราก็เอามาทำเป็น ร้อยห้าสิบบาทห้าสิบบาทอะไรก็ว่าไปหกสิบเจ็ดสิบนะคะคิดคิดอันนี้ด้วย นะคะแต่จริงๆนะไส้มันเราก็ใส่ไปแล้วนะ แต่ เขาเรียกข้างนอกมันนะเปลือกมันนะเราก็ทำให้เป็นโพรงๆแล้วเราก็มาใส่ก็ก็สวยก็น่ารักดีใช่ไหมคะ นี่นะ มากินกันว่าเป็นแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะว่า จะมีคลิปใหม่ๆออกมาและเป็นแบบไหนนะ ตามติดตามติดชีวิตป้าศรีเด้อพี่น้องเด้อมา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  ป้าศรีคนนครพนมเด้อจ้า อืม มันนุ่มเลยมันอร่อย มันจะหอมนะคะ ข้าวร้อนๆแล้วเราเอาไปใส่ในสับปะรดอีกทีหนึ่งมันจะหอม แทนที่เราจะทิ้งนะเราก็ไม่ทิ้ง ลองทำดูนะคะลองทำดู ข้าวผัดธรรมดา
ทำไมถึงใส่ตัวนี้ไว้ ถ้าที่เมืองไทยเห็นแล้วแบบโอ้ยร้อนจังเลยนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็คือ อากาศมันเย็น อากาศมันเย็นค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ มันหอมอ่ะ อืม อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ อืม ร้อนๆ แล้วมันก็จะอบอยู่ในลูกสับปะรดด้วย <laughs> อืม พี่น้องกินข้าวกับยังกันเนาะไผมีแกงหน่อไม้แน่ หรือว่าแกงเห็ดนะ ทางยุโรปก็จะเป็นแกงเห็ดนะคะ เห็ดเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน ที่ตัวใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆนะโอ้ มันน่าจะอร่อย บ้านป้าศรีบ่มีจ้า เดนมาร์ก ที่ป้าศรีอยู่นะไม่มี เขาอยู่ในตัวเมืองนะ อยู่ในเมืองไปทางสนามบินนะคะ ไม่ใช่อยู่ในตัวเมืองโคเปนเฮเกนมากนะ ออกจากโคเปนเฮเกนประมาณ แปดกิโลค่ะ แต่ก็ไม่มีป่าเห็ดนะ อืม อร่อยพี่น้องค่ะ แต่ยังไงอร่อยแบบไหนมันก็นะ มันก็สู้แกงหน่อไม้เฮาบ่ได้เด้ <laughs> แต่ว่าเราเฮ็ดแบบนี้มาถึง เฮ็ดให้เด็กน้อยกิน หรือ มีการมีงานนะเนาะ เราก็เอามาทำได้มาดัดแปลงได้ค่ะ อร่อยด้วย อืม เราล้าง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 แล้วก็ ซับน้ำนะคะ เปลือกมัน ก่อนที่เราจะแคะเราก็ล้างอยู่แล้วนะ แล้วก็กวานไส้ไส้ในออก โรงแรมเขาไม่ขายนะคะ ร้อยห้าสิบเนี่ย ถ้าเป็นโรงแรมนี่เขาไม่ขายนะ ข้าวผัดแบบนี้ ร้อยห้าสิบบาท เขาก็น่าจะขายประมาณ สองร้อยกว่าบาท ไม่ต้องโรงแรมใหญ่นะคะ โรงแรมเล็กๆนี่แหละ น่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบบาท ถ้าเราขายตาม รีสอร์ท ร้านอาหารธรรมดาที่ไม่ได้อยู่ในโรงแรม เราก็ขายได้ เจ็ดสิบบาทก็หรูแล้วเนาะ เจ็ดสิบบาทก็หรูแล้ว อืม อร่อยมากเลยพี่น้องจ๋า ทำ ทำง่ายๆนั่นแหละเนาะ ทุกคนก็ทำเป็นทำข้าวผัด แล้วก็มาดัดแปลงใส่ แทนที่เราจะบีบมะนาวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีส้มเปรี้ยวนะ เปรี้ยวหวานของ ของสับปะรดนะ มีเปรี้ยวหวาน อากาศเดนมาร์กมีแดดแต่ว่าเย็นค่ะ อากาศมันเริ่มลดแล้วนะคะ ที่ ที่เดนมาร์กอะเริ่มลดแล้ว อันนี้หมายถึงที่ที่ตรงแคสตรอปนะคะ แคสตรอป airport มันจะไม่เหมือนกันเนาะ มีลม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ ช่วยๆกัน ช่วยๆกัน ติดตามด้วย แล้วก็มี อืม คลิปใหม่ๆ ถ้าสมมติอยากตามคลิปใหม่ๆก็กดไปที่กระดิ่งนะคะ กดไปที่กระดิ่งแล้วก็ไปกดกระดิ่ง ไปกดตรง ตรงรูปกระดิ่งน้อยๆเนี่ยข้างบนนะคะ มันก็จะแจ้งเตือนนะ สับปะรดอะ จะเอาแบบไหนก็ได้เนาะอันนี้พอดีไปได้สับปะรดแบบนี้มา แต่ว่ามันสุกเลยนะข้างในอะแต่ว่าหมายถึงพันธุ์เขาเนาะพันธุ์เขา พอจะอิ่มข้างในอะ <laughs> ไม่อยากทิ้งเนาะ พี่น้องกินข้าวอะไรกันเนาะ ใครที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากติดตามดูว่า ชีวิตของป้าศรีแบบไหนอะไรแบบอย่างนี้นะบางครั้งน่ะก็มาติดตามที่ตรงในไลฟ์ได้นะคะจะช่วงนี้จะขึ้นไลฟ์บ่อยไลฟ์ทุกวันช่วงนี้นะคะ ว่าเป็นแบบไหนเนาะจะได้มาเห็นว่าอู้เป็นแบบไหนอะไรแบบนี้เนาะตัวตนบางทีตัวตนจริงๆก็จะเป็นคนพูดแบบนี้แหละค่ะ พูดไม่เพราะพูดแบบพูดไวอ่ะนี่คือเป็นภาษาพูดเนาะ จะพูดแบบ อันนี้พูดออกมาจริงๆเลยตรงๆเลยนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ หอมหวานอืม หมดแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ อิ่มละ อิ่มค่ะ อิ่มอิ่ม สุดท้ายเลยอิ่มค่ะ อืม อิ่มนะคะ อืม กาแฟ ในบนโต๊ะนี้เรามีกาแฟทั้งนั้นเลย กาแฟแล้วก็อะไรไม่รู้ปากกาเต็มไปหมด อืม อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้นะคะ จะพยายามไม่ทำคลิปให้ยาวนาน แต่ว่า มันก็ยาวเนาะ เพราะว่าจะได้เอาวิธีทำแล้วก็เอาเวลากินนะมาใส่ร่วมกัน จะได้รู้ว่าโอเค เนี่ยยายคนเนี้ยยายสีเนี่ย ชีวิตตามติดเป็นแบบไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าจะติดตามมากกว่านี้ก็กรุณาไปอยู่ที่ปารีสค่ะ ในปารีสมีทุกอย่างเลย มีการดำเนินชีวิตการอยู่และเป็นแบบไหนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่กดกระดิ่งติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขจ้า บ๊ายบาย